สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลไทยลีก คู่ประจำวันศุกร์นะครับ ตราดเปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือไปได้ด้วยสกอร์2-1นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่พลิกล็อกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ การท่าเรือหลังจากที่ฟอร์มค่อนข้างจะดีมาในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ก็วันนี้บุกมาแพ้ตราด2-1ไปนะครับเรามาดูกันที่รายละเอียดของเกมกันเลยดีกว่าตราดในวันนี้มาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูสุภวัฒน์ศรีโนไทยกองหลังจอเก้ฟิลิเป้จีรพงษ์รักสงครามพระราดอนพัฒนผล ธนาเศรษฐ์สุจริต กองกลาง 3 คนรังสรรค์วิรุธศรีพรปีชาจารุนัยสันติภาพรัฐนิยม ส่วน 3 ประสานในเกมรุกมีลิดอร์โคเฮนยัสยาเชียปินโต แล้วก็อีวันโดเปาลิสตานะครับ ซึ่งเกมในวันนี้เนี่ยตราดก็มีเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ มีพรปีชาที่ลงมาก็ drop เรืองยศเป็นตัวสำรองในวันนี้ แล้วก็กองหลังมีเปลี่ยน 1 คนนะครับทิตาวีติดสัญญายืมตัวนะครับ รวมไปถึงผู้รักษาประตูก็ไม่มีชื่อของวรวุฒิสุกุณาเช่นกันนะครับ ส่วนปีกขวานี้พุทธสมบัติโยธาก็เป็นอีกหนึ่งคนด้วยเช่นกันที่ติดสัญญายืมตัวจากการท่าเรือมาเหมือนกันนะครับ ส่วนทางฝั่งการท่าเรือมันระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูสมพรยศ กองหลัง 4 คนธนบูลเกษารัตน์เฉลิมศักดิ์อักขีเควินดีรมดำสุพนันบุรีรัตน์กองกลางฟานปูตอสจับคู่เนกิวบ้ากองกลางตัวรุกเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญปีกซ้ายบรินผาลา ปีกขวาบารอสตาเดลี่กองหน้าตัวเป้าเป็นแฮมิลตันซัวเรสซึ่งก็ถือว่าแผนการเล่นของการท่าเรือเนี่ยค่อนข้างจะ flexible พอสมควรนะครับในเกมวันนี้โดยในขณะที่การเกมรุกเนี่ยจะเป็น 4-2-3-1 แล้วก็ตอนถอยเกมรับเนี่ยก็จะเป็น 3-5-2 ดังรูปที่ทำไว้เลยนะครับสำหรับรูปเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่การท่าเรือมาบุกใส่ทางตราดได้อย่างชัดเจนเลยนะครับโดยที่ทางฝั่งตราดเนี่ยเล่นเกมสวนกลับก็ถือว่าขึ้นมาสวนได้เรื่อยๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเกมในวันนี้เนี่ยลูกแรกเนี่ยตราดมาปลดล็อกได้ก่อนนะครับเป็นจังหวะนาทีที่ 13 เป็นจังหวะที่ลิดอร์โคเฮนนะครับได้บอลมาทางฝั่งซ้ายแล้วก็ล็อกหลบผู้เล่นการท่าเรือ 2 คนนะครับก่อนที่จะยิงลูกนี้เข้าไปได้ก็ทำให้ตราดออกมานำก่อน1-0นะครับซึ่งในจังหวะของเกมก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นการท่าเรือที่บุกอยู่นะครับแต่กลายเป็นว่าตราดมาปลดล็อกประตูแรกได้ก่อนซึ่งก็ถือว่ารูปเกมหลังจากนั้นการท่าเรือก็บุกอย่างหนักเลยนะครับมีโอกาสยิงมากมายแล้วก็ถือว่าฟอร์มของสุภวัฒน์ศรีโนไทยในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยช่วยให้ทีมไม่เสียประตูไว้เยอะมากเลยนะครับมีจังหวะการยิงของพารอสทาเดลี่นะครับได้ยิงไกลรวมไปถึงการยิงฟรีคิกเนี่ยสุภวัฒน์เซฟไว้ได้ถึง2ครั้งเลยแล้วก็จังหวะที่ฮอกเก้ฟิลิเป้เสียดายบอลนะครับก็มีจังหวะที่วรชิตได้ยิงด้วยเช่นกันสุภวัฒน์ก็เซฟไว้ได้หรือจังหวะในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็มีจังหวะที่บดินทร์ผาลาได้ยิงเช่นกันก็สุภวัฒน์ก็ถือว่าได้เซฟไปนะครับก็มีประมาณ 4-5 เซฟเลยทีเดียวนะครับในช่วงครึ่งแรกสำหรับสุภวัฒน์ศรีโนไทยซึ่งก็ถือว่าสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าในช่วงทดเวลาครึ่งเวลาแรกเนี่ย ทางตราดเนี่ยมาหนีเป็น2-0ได้นะครับเป็นจังหวะที่ลิดอร์โคเฮนนะครับเปลี่ยนแกนจากฝั่งซ้ายมาทางฝั่งขวานะครับโดยเป็นอิสลามีปินโตนะครับจ่ายต่อให้กับธนาเศรษฐ์สุจริตนะครับหลุดเข้าไปเหมือนมุมจะแคบแล้วแต่กลายเป็นว่ายิงเข้าไปได้แบบดื้อๆเลยนะครับทำให้ตราดเนี่ยออกนำเป็น2-0แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยนะครับสำหรับรูปเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับการท่าเรือลงมาก็มีการเปลี่ยนผู้เล่นชุดใหญ่ถึง4คนเลยนะครับโดยมีการส่งชานุกุลการินปกรณ์เปรมพักธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็ชินวัฒน์วงชัยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าถอดตัวอย่างในกิวบ้าออกเควินดีลมลำสุพนันบุรีรัตน์รวมไปถึงตัวอย่าง วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับที่ออกไปอีกคนหนึ่งก็ถือว่าปรับแผนโดยเอาปกรณ์กับบดินทร์เป็นวิงแบ็กแล้วก็เรียกได้ว่าเน้นบุกทางปกรณ์เป็นหลักเลยนะครับโดยใส่ลูกครอสเข้าไปซึ่งก็ถือว่าใช้งานเล่นงานณจุดนี้ได้ดีเลยนะครับปกรณ์เนี่ยถือว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยพอลงมาในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับโดยพอมีโอกาสได้เรื่อยๆแล้วเนี่ยก็ถือว่ามายิงตีไข่แตกได้สำเร็จนะครับในนาทีที่60เป็นจังหวะที่ปกรณ์เนี่ยแหละครับตัวสำรองที่ลงมาได้เปิดแล้วก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายที่ลงมาเป็นตัวสำรองอีกหนึ่งคนนะครับได้มงก็ถือว่าตีไข่แตกมาได้2-1นะครับแล้วก็ลูกเกมเหมือนจะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับหลังจากนั้น ซึ่งก็ถือว่าตราดมีการแก้เกมกลับนะครับโดยมีการส่งมารุตบุตรลักษณ์นะครับลงมาแทนโดยเขาเนี่ยเป็นตัวในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับซึ่งก็ถอยดิดอโคเฮนเนี่ยลงมาล้วงในเล่นในตำแหน่งกองกลางมากขึ้นนะครับทำให้เริ่มเล่นเกมสวนกลับได้ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ช่วงครึ่งหลังลงมาแล้วเกมสวนกลับเริ่มจะสวนไม่ได้นะครับซึ่งถือว่าพอเขาแก้เกมณจุดนี้นะก็ทำให้เกมสวนกลับกลับมาได้แล้วก็ถือว่ามารุตบุตรลักษณ์เนี่ยลงมาแล้วก็เก็บบอลแดนบนได้มีโอกาสได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าตราดเนี่ยมามีจังหวะสำคัญในเกมวันนี้ก็คือจังหวะนาทีที่80นะครับเป็นจังหวะที่ตราดได้สวนกลับแล้วก็สันติภาพนะครับหลุดเข้าไป2คนกับผู้เล่นตราดอีกคนนึงซึ่งจังหวะนี้เนี่ยสมพรยศนะครับตัดสินใจออกมาจากเส้นประตูนะครับแล้วก็ออกนอกกรอบมาด้วยแล้วก็เซฟลูกนี้ไปนะครับที่สันติภาพยิงก็ทำให้จังหวะนี้เนี่ยเป็นใบแดงไปนะครับซึ่งทำให้เกมนี้การท่าเรือเปลี่ยนตัวครบแล้วนะครับช่วงท้ายต้องเอาแฮมิลตันซัวเรสกองหน้าของทีมไปเป็นผู้รักษาประตูครับก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ไปหนึ่งอย่างเลยนะครับสำหรับทางการท่าเรือในวันนี้ก็ช่วงท้ายเกมกลายเป็นว่าการท่าเรือก็อดใช้จังหวะกองหน้าในการไม่มีแฮมิลตันเนี่ยไปเล่นเกมข้างหน้าได้นะครับเพราะว่าต้องเอามาเป็นประตูแล้วก็เหลือ10คนด้วยซึ่งสุดท้ายก็ทำให้ท่าเรือไล่มาไม่ทันนะครับตราดก็เอาชนะเกมนี้ไปได้ด้วยสกอร์2-1แล้วก็เป็นการปลดชัยชนะเกมลีกครั้งนี้ตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยเป็นเกมแรกได้สำเร็จนะครับ เรามาพูดถึงภาพรวมหลังเกมกันบ้างนะครับรายทีมเริ่มกันที่ตราดกันก่อนก็ถือว่าวันนี้นะในแง่ของเกมรับอาจจะไม่ใช่วันที่พวกเขาเล่นเกมรับกันได้ดีมากนะครับเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยก็ค่อนข้างแกว่งทีเดียวเลยพอการท่าเรือได้เปิดมาบอมเยอะๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเกมในวันนี้เนี่ยสุภวัฒน์ศรีโนไทยเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการตัดสินชัยชนะในเกมวันนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ลูกเซฟของเขาช่วยเอาไว้ในครึ่งเวลาแรกในเกมอาจจะพลิกเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าในแง่ของกองหลังวันนี้ถ้าให้เลือก1คนที่เล่นดีก็คงจะเป็นธนาเศรษฐ์สุจริตนะครับที่ดูจะโดดเด่นกว่าเพื่อนเลยมี1ประตูในวันนี้แล้วก็ถือว่ามีจังหวะที่สกัดจากเส้นได้ด้วยในเกมวันนี้นะครับส่วนคนอื่นๆอย่างกองหลังต่างชาติจอเก้ฟิลิปเป้เนี่ยก็ถือว่ามีจังหวะที่เข้าห่วงบอลแล้วก็เกือบจะทำเสียประตูเหมือนกันนะครับก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมถึงบอกว่าเกมวันนี้ของตราดเนี่ยเล่นได้ไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าจังหวะต่างๆในเกมเนี่ยค่อนข้างเป็นใจนะครับเพราะท้ายเกมท่าเรือก็มาเหลือ10คนด้วยนะครับก็ทำให้เกมรุกของท่าเรือเนี่ยเพลาลงไปแล้วก็สุดท้ายเก็บ3แต้มได้นะครับซึ่งในแง่ของเกมรุกเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เกมวันนี้เนี่ยตราดมาสู้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเกมสวนกลับทำงานได้เพราะโดยมีตัวต่างชาติ3คนเนี่ยลิดอร์โคเฮน อิวันโดปอลิสตารวมไปถึงยัสลามิยาเชียปินโตนะครับก็ถือว่าต่างชาติ3คนนี้เนี่ยใช้งานได้นะครับในเกมวันนี้3คนมีจังหวะผลัดกันขึ้นมาได้ตลอดก็ทำให้เกมของตราดเนี่ยถึงไม่ได้เล่นเกมรับอย่างเดียวนะครับมีเกมรุกสวนกลับมาด้วยทำให้เกมวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะครับส่วนทางฝั่งการท่าเรือกันบ้างนะครับในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าช่วงต้นเกมเนี่ยมาบุกได้ตามแผนที่วางไว้เลยนะครับแต่ก็ถือว่ามาเสียแผนตอนที่โดนนำไปก่อน1-0แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอบุกไปแล้วก็ค่อนข้างจะตันนะครับจุดนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของการโดนจับทางได้นะครับเพราะว่าช่วงเกมที่ผ่านมาของการท่าเรือในฟุตบอลลีกเนี่ยที่เจอกับพีทีประจวบก็มายิงได้ในช่วงท้ายเกมเหมือนกันนะครับผมก็มองว่าเป็นเรื่องของการโดนจับทางได้ที่พอเกมรุกเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นตัวเดิมลักษณะเดิมนะครับแล้วก็แฮมิลตันวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโดนปิดตายในเกมรุกเลยนะครับก็ทำให้เกมของการท่าเรือเนี่ยค่อนข้างจะลดความอันตรายลงไปมากนะครับแล้วก็ในแง่ของเกมรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่า2ลูกที่เสียไปค่อนข้างจะมีความ ในความละเอียดเนี่ยน้อยไปหน่อยนะครับอย่างลูกแรกที่เสียไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ล็อกหลบมา2คนแล้วยิงได้เลยก็น่าจะกันกันได้ดีกว่านี้นะครับรวมไปถึงลูกที่2เนี่ยยิงมุมแคบเนี่ยก็ถือว่าไม่น่าจะปล่อยให้ยิงได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่การท่าเรือจะต้องนำไปปรับในเกมวันนี้นะครับอาจจะต้องหาวิธีการใหม่ๆในการเข้าทำนะครับถ้าวันที่ฮามิลตันเล่นไม่ออกอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้ต่อไปได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ